For the Good Health เพื่อสุขภาพที่ดี สารคดีเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพดำเนินการตามแนวนโยบายของมหาวิทยาลัยขอนแก่นในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาคมของมหาวิทยาลัยและประชาชนในชุมชนรอบข้าง อาหารต้านโรคมะเร็ง คุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าการเกิดโรคมะเร็งนั้นมีสาเหตุหลายประการและอาหารที่คนเรากินอยู่ทุกวันอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งของโรคมะเร็งได้เพราะฉะนั้นการเลือกกินอาหารที่ไม่เพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเป็นสิ่งที่สามารถเรียนรู้และปฏิบัติได้ อาหารที่ไม่เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งหรืออาหารต้านมะเร็งได้แก่อาหารที่ผลิตจากพืชได้แก่ผักธัญพืชผลไม้อาหารเหล่านี้ประกอบด้วยวิตามินนานาชนิดและที่สำคัญมีสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งสารอนุมูลอิสระนั้นเป็นตัวการสำคัญในการก่อเซลล์มะเร็งเลยทีเดียวค่ะสำหรับการกินอาหารที่มาจากพืชควรจะกินหลากหลายชนิดสลับหมุนเวียนกันเพราะพืชแต่ละชนิดจะมีสารอาหารแตกต่างกันการกินอาหารอย่างเดิมซ้ำๆกันนอกจากจะเกิดความจำเจเบื่อหน่ายแล้วยังอาจจะทำให้คุณผู้ฟังได้รับสารอาหารอย่างไม่ครบถ้วนได้ค่ะการกินผักหลายสีควรหาโอกาสกินให้ครบทุกสีด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่นผักสีแดงมีสารต้านอนุมูลอิสระไลโคปีนที่ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งกระเพาะอาหารมะเร็งปอดเป็นต้นผักสีแดงที่หาได้ง่ายได้แก่มะเขือเทศค่ะส่วนผักสีส้มและสีเหลืองมีส่วนประกอบที่เป็นวิตามิน A และสารเบต้าแคโรทีนเช่นฟักทองแครอทผักสีขาวมีสารเบต้าแคโรทีนเช่นผักกาดขาวดอกแคกระเทียมเหล่านี้เป็นต้นค่ะส่วนผักสีม่วงประกอบไปด้วยสารแอนโทไซยานินเช่นดอกอัญชันกระหล่ำสีม่วงชมพู่มะเหมี่ยวมะเขือม่วงหัวหอมบีทรูทส่วนผักสีเขียวประกอบไปด้วยวิตามิน A วิตามิน C เช่นผักบุ้งตำลึงกวางตุ้งคะน้าบรอกโคลีมะระขี้นกและชะอมเหล่านี้เป็นต้นส่วนผลไม้ประกอบไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่เซลล์ร่างกายต้องการนอกจากนั้นผลไม้ยังประกอบไปด้วยเส้นใยจำนวนมากส่งผลให้ระบบการย่อยอาหารและการขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้นสำหรับวิตามิน A วิตามิน C และสารเบต้าแคโรทีนในผลไม้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระจึงช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งได้สำหรับธัญพืชประกอบไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและสารต้านอนุมูลอิสระธัญพืชที่ขัดสีน้อยจะให้คุณค่าทางโภชนาการสูงกว่าธัญพืชที่ขัดสีจนขาวและมีเส้นใยอาหารมากกว่าธัญพืชที่ขัดสีอย่างเกลี้ยงเกลาเช่นข้าว ข้าวสาลีข้าวโอ๊ตข้าวโพดลูกเดือยและงาขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์นิตยสารหมอชาวบ้านค่ะ ติดตามสารคดีเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพ For the Good Health เพื่อสุขภาพที่ดีได้ใหม่ในครั้งต่อไปที่คลื่นวิทยุแห่งนี้ สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยแห่งสุขภาวะ